สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่เคารพทุกท่าน พบกันอีกแล้ววันนี้กับ Choice Coffee นะครับ มีหลายท่านนะครับ สอบถามมา ว่าเครื่องขนาดเล็ก BZ9 กับ BZ10 เนี่ยนะครับ ต่างกันยังไงนะฮะ จริงๆผมมีทำรีวิวคลิปนะฮะ ของทั้งสองเครื่องนี้เอาไว้แล้วนะครับ ท่านสามารถไป รับชมได้ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ นะฮะว่า BZ9 อันนั้นรีวิวเฉพาะตัวเลย กับ BZ10 แต่ว่าวันนี้ เลยจะเอาทั้งสองเครื่องเนี่ยนะครับ มาให้ท่าน เปรียบเทียบให้ท่านฟังให้ท่านชมดูตอนหน้ากันจะได้รู้ว่า นะ ถ้าเราจะเลือกใช้เครื่องขนาดเล็ก นะให้เหมาะสมกับ budget ของเราเนี่ย จะต้องเป็นตัวไหน นะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี่คือ BZ9 นะครับ BZ9 นะฮะ ส่วนตัวนี้ จะเป็น BZ10 นะฮะ BZ9 BZ10 นะครับ มองแป๊บหนึ่ง ท่าน จะคิดว่ามันเหมือนกันเลย นะฮะสองตัวนี้รูปทรงหน้าตาเป็นสแตนเลสเหมือนกันหมดทุกอย่างหัวชงเหมือนกันหมดทุกอย่าง แต่มันจะต่างกันตรงที่ นะฮะการตกแต่งข้างหน้า นะฮะสองอย่างนี้ ผมเริ่มจาก BZ9 ก่อนนะครับ BZ9 เนี่ย เป็นเครื่องชงขนาด boiler นะครับ 0.5 ลิตร ก็ครึ่งลิตรนั่นแหละครับ boiler เป็นทองแดงนะฮะ ขนาด 0.5 ลิตร ระบบชงเป็นระบบ Direct Boiler ก็คือเวลาเรากดสวิตช์ชงเนี่ย นะมันก็จะดึงน้ำจาก boiler เนี่ยเข้ามานะแล้วก็ดันน้ำผ่าน boiler ที่มันร้อนแล้ว ออกมาชงกาแฟ นะครับ BZ9 ราคาอยู่ที่ 42,500 บาทนะครับ ตัวเครื่องเป็นสแตนเลส 304 นะฮะ เครื่องตัวนี้ใช้งานมาหนักๆ 7 ปีแล้วนะครับ สภาพเครื่องยังดูเนียบอยู่ นะ เวลาชงนะ ท่านก็จะได้ก้านชง แบบนี้มา 1 ก้าน ตะแกรง double shot 1 อัน ตะแกรง single shot สำหรับชงกาแฟร้อนอีก 1 อัน ตะแกรง by shot สำหรับทำความสะอาดอีกหนึ่งอันนะฮะเวลาชงท่านก็จะสามารถใส่ผงกาแฟใส่หัวชงรับเข้าไปแล้วก็เปิดสวิตช์ชง ง่ายได้ นะครับนี่คือ BZ9 เวลาที่ท่านจะ steam นมนะฮะ มีก้าน steam เรียบร้อย ท่านจะต้องเปิดสวิตช์ตัวนี้ นะฮะ รอประมาณสัก30วินาทีท่านถึงสามารถ steam นมเพื่อที่จะทำคาปูชิโน่ลาเต้อะไรต่างๆได้ นะฮะ ท่านจะต้องเปิดสวิตช์ตัวนี้ก่อนนะครับ นะแล้ว steam จะเริ่มมีแรงเห็นไหมไอ้น้ำจะเริ่มแรงขึ้น นะฮะประมาณ30วินาที นะท่านก็จะต้องฝัดละอองน้ำแต่ BZ9 นะครับเวลา steam ท่านจะเห็นว่า มันมีละอองน้ำเนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่ เพราะขนาด boiler ของมันค่อนข้างเล็ก มันก็เลยจัดนะ ไอตัวไอ้น้ำตรงนี้ให้แห้งเหมือนกับ BZ10 ไม่ได้ นะนี่คือจุดหนึ่งที่ BZ9 เขามีข้อ limit เอาไว้ นะครับ เนี่ยฮะตอนนี้ ไอ้น้ำแรง ผมรับรองว่าถ้าท่าน steam นม ด้วยเครื่อง BZ9 เนียนกริบเหมือนกับเครื่องระดับ2หัวชง นะฮะ ทีนี้เวลาท่านชงเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย นะครับ ท่านสามารถที่จะ ชงก็ปิดเครื่องก่อนนะ ปิดเครื่อง ปิดสวิตช์ steam เนี่ย แล้วก่อนที่ท่านจะชงกาแฟนะครับให้ท่านปล่อยไอ้น้ำ ที่ระบายหัวชงเนี่ย ทิ้งสักประมาณ10วินาที นะฮะเพราะไอ้น้ำมันจะมีค้างอยู่หากท่านเอาก้านชงใส่เข้าไปเนี่ย ไอ้น้ำที่มันค้างอยู่เนี่ยเมื่อมันผ่านผงกาแฟนะฮะ มันจะทำให้กาแฟของท่านเนี่ยมีกลิ่นที่มัน burn นะ นั่นคือข้อจำกัดเป็นเครื่องระบบ Direct Boiler ทุกยี่ห้อเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น BZ9 Rancilio Silvia หรือเครื่องอะไรก็ตาม ที่มันเป็นระบบดึงน้ำจาก boiler มาชง นะฮะ ขั้นตอนไม่มีอะไรมากมาย ชงกาแฟเปิด steam นมเป็นอย่างนี้ สวิตช์ on off อยู่ตรงนี้ boiler 0.5 ลิตร ถังน้ำนะเก็บน้ำอยู่ตรงนี้3ลิตรเท่ากันกับ BZ10 ถ้าท่านใช้น้ำหมดถังมันก็จะตัดไฟอัตโนมัติเหมือนกันนะครับเครื่องตัวนี้ นะฮะนี่คือ BZ9 ราคา 42,000 บาทนะครับ หากท่านจะเปิดร้านกาแฟขนาดเล็กเป็นซุ้มกาแฟ หรือถ้าท่านจะเอาไว้ชงทานเองที่บ้าน อันนี้ถือว่าเป็นสุดยอดของเครื่อง Home Use เลย ท่านจะได้กาแฟเอสเพรสโซ่ช็อตที่ดีมาก สามารถ steam นมได้สมบูรณ์แบบ นะฮะ นี่คือเครื่อง BZ9 ราคา 42,000 บาท แต่เราก็จะมีโปรโมชั่นเป็นระยะระยะ ส่วนใหญ่ก็จะมาวิ่งอยู่ที่ 38,000 39,000 นะครับ แล้วแต่ช่วงโปรโมชั่นแต่ละช่วง มาดูตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็คือ BZ10 นะ อ๋อนิดหนึ่งนะครับ กลับมา BZ9 นิดหนึ่ง ท่านจะเห็น มีเกจอยู่ตัวหนึ่ง เกจตัวนี้จะเป็นเกจที่วัดแรงดันของปั๊มน้ำ นะฮะ เพื่อเป็นการชี้ว่า เวลาท่านเอากาแฟมานะฮะ ชงกาแฟเนี่ย เกจตัวนี้ก็จะวิ่งขึ้น มากน้อยขึ้นอยู่กับ ผงกาแฟที่ท่าน บดว่าละเอียดมากหรือหยาบมากแค่ไหน ถ้าบดละเอียดมากเข็มก็จะขึ้นมาถึงประมาณ 10 11 นี่แหละครับ ก็กาแฟท่านก็จะเข้มสุดๆเลย แต่ถ้าเป็นบดหยาบมากเกินไปเข็มก็จะขึ้นน้อย อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ด้วยส่วนหนึ่ง แต่ส่วนใหญ่เครื่องขนาดเล็กเราก็ไม่ค่อยได้ดูมากมายนะครับ มาที่ BZ10 บ้าง นะ ถังพักน้ำเนี่ย <coughs> 3 ลิตรเท่ากันกับ BZ9 นะครับ นะฮะ แต่ boiler ขนาดใหญ่ ประมาณ 1.5 ลิตรโดยประมาณ boiler ใหญ่กว่า BZ9 เนี่ย 3 เท่าตัว มีระบบตัดไฟอัตโนมัติเหมือนกัน แต่เวลาชงของ BZ10 เนี่ยนะฮะ BZ10 มันจะเป็นแบบ Heat Exchange Heat Exchange ก็คือว่า มันจะเอาน้ำเนี่ยนะ เวลากดสวิตช์ชงปั๊บ เครื่องจะดึงน้ำผ่านเข้าไปในท่อ Heat Exchange แล้วทำให้การถ่ายเทความร้อนเกิดขึ้นระหว่างน้ำที่ต้มอยู่ ไปยังน้ำที่วิ่งเข้าไปใหม่ แล้วก็ค่อยเอามาชง ด้วยระบบ Heat Exchange นี้จะทำให้กาแฟทุกแก้วที่ท่านชงเนี่ย นะมีอุณหภูมิที่สม่ำเสมอ มากกว่า BZ9 นะฮะ BZ9 เนี่ยแหละ นะฮะรสชาติมันก็จะนิ่งขึ้น นะครับ ท่อ steam นะฮะ ความใหญ่ของ boiler เนี่ย จะทำให้ท่านสามารถ steam ได้ทันทีทันใด โดยที่ไม่ต้องไปเปิดสวิตช์ใดๆรอนะครับ นะ มีท่อ steam แล้วก็ steam ของ BZ10 แห้งมาก จนสามารถ อังมือได้อย่างนี้ นี่ถ้ามีละอองน้ำเมื่อกี้ผมไม่กล้าเอามืออังนะฮะ เพราะมีละอองน้ำร้อนอยู่ แต่ BZ10 ผมกล้า อังมืออย่างนี้ มันบอกให้เรารู้ว่า ละอองน้ำที่ออกมาพร้อมกับไอ้น้ำของ BZ10 เนี่ย แห้งมาก เพราะฉะนั้นเวลาท่านจุ่มลงไปในนมที่จะ steam เนี่ย ทำคาปูชิโน่ลาเต้เนี่ย น้ำมันจะไปผสมในนมเนี่ยน้อย ทำให้นมของท่าน มีความเข้มข้นแล้วก็อร่อยเหมือนนมธรรมชาติมากที่สุด เรียกว่าคาปูจะอร่อยกว่า BZ9 แน่ๆนะนี่คือ จุดได้เปรียบจุดหนึ่งของ BZ10 นะฮะราคาแพงกว่ากันเป็นหมื่นแหละ นะนี่แหละที่ท่านจะได้พบได้เปรียบกันตรงนี้ นะ steam ง่ายขึ้น นะมีก๊อกน้ำร้อนอีกก๊อกหนึ่งให้ นะก๊อกน้ำร้อนตัวนี้จะเปิดเอาเมื่อไหร่ก็ได้ นะฮะ สะดวกสบาย แต่ผมแนะนำว่า หากท่านจะใช้ก๊อกน้ำร้อนเนี้ย เป็นก๊อกน้ำร้อนที่ใช้แทนกระติกน้ำร้อน ท่านจะได้ใช้กระติกน้ำร้อนราคา 59,000 ถ้าท่านใช้น้ำร้อนเป็นกิจวัตร ไปบีบเอาจากกระติกน้ำร้อนนะครับ เพราะนั่นคือกระติกน้ำร้อนราคา800 บาท แต่ถ้าท่านใช้น้ำร้อนจาก เครื่องเป็นกิจวัตร AR ก็เอาน้ำร้อนตรงนี้ AR ก็เอาน้ำร้อนตรงนี้ นี่คือกระติกน้ำร้อนราคา 59,000 บาท คุ้มไม่คุ้มท่านพิจารณาเองนะครับ ผมอยากจะให้ใช้ตัวนี้ ใน กรณี ฉุกเฉินเท่านั้นเร่งด่วน นะฮะถ้าเป็นใช้ปกติหากระติกน้ำร้อนสักอันหนึ่ง นะครับ นี่คือสิ่งที่มันได้มาพร้อมกับ BZ10 เลยนะครับ การชงกาแฟก็เป็นระบบ ปุ่มเดียวเหมือนกัน สวิตช์ on off เหมือนกัน นะฮะ ถาดน้ำทิ้งทั้งสองเครื่องขนาดใหญ่เท่ากัน นะฮะตัวเครื่องขนาดเท่ากัน BZ10 ราคา 59,000 นะฮะ BZ9 42,000 ผิดกันเยอะ นะครับ แต่ว่า BZ10 ก็จะมีโปรโมชั่นบางช่วงก็จะ55,000 อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ท่านกรุณาติดตามนะตามรอบของการโปรโมทของเครื่องในแต่ละจังหวัดนะครับ นะ เงินที่ต่างกัน หมื่นกว่าบาท ถ้าท่านเปิดร้าน ผมค่อนข้างจะแนะนำว่าให้ท่านเลือกใช้ตัวนี้ เพราะมันจะทำงานได้คล่องตัวมากเวลาลูกค้าชง สั่งกาแฟ ขอคาปูแก้วสลับกับเอสเปรสโซ่ ถ้าเป็นเครื่อง BZ9 ท่านจะต้องเสียเวลาเปิดสวิตช์ แต่ถ้าเป็นตัวนี้ท่านสามารถ steam ได้ทันที หรือถ้าท่านเก่งพอท่านจังหวะที่ท่าน steam ท่านยังชงกาแฟได้นะครับ นะฮะท่านสามารถทำพร้อมกันได้ทันที ถ้าเปิดร้านขายจริงๆแนะนำ BZ10 เพราะเวลาชงต่อเนื่อง 5-6 แก้ว 7-8 แก้ว รสชาติมันจะนิ่งกว่า นะฮะ วันหนึ่งรองรับการขายได้ 80-100 แก้ว สบายสบาย BZ10 ตัวนี้นะครับ ส่วน BZ9 หากท่านจะเอาไปขายจริงๆ ผมขอสัก 5-60 แก้วนะครับ 5-60 แก้ว แต่ก็มีหลายท่านเหมือนกันนะครับใช้ไปแตะร้อย ก็ไม่ว่ากันเพราะมันไม่ได้เสียอะไรทันทีทันใด การสึกหรอค่อนข้างน้อยมากสำหรับเครื่องตัวนี้ ทั้งสองเครื่อง ท่านพิจารณาได้นะครับว่าจะเลือกใช้ตัวไหนที่เหมาะสมกับตัวท่านถ้ามีงบประมาณมากหน่อย จัด BZ10 แล้วท่านจะทำงานคล่องตัวมากที่สุด นะครับ พอที่จะเข้าใจนะฮะ ความแตกต่าง เบื้องต้นแล้วนะครับผมก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับท่านที่กำลังจะตัดสินใจหาเครื่องขนาดเล็กสักตัวหนึ่ง นะ ชงทานที่บ้านแต่อยากจะกินคาปูชิโน่ลาเต้บ่อยๆเอา BZ10 ครับ เพราะมันทำง่ายไม่ต้องไปเลอะเทอะเวลาไล่น้ำ นะ แต่ก็ต้องแลกกับงบประมาณ นะเอาราคาตั้งกับราคาตั้งเนี่ย 59,000 กับ 42,000 เนี่ย ผิดกัน 17,000 ท่านได้เครื่องบดตัวหนึ่งแต่ท่านตัดใจเถอะ ผมรับรองว่าคุ้มค่า แค่ในส่วนของ steam แห้งเนี่ย นะก็ทำให้กาแฟท่านอร่อยขึ้นมาอีกแยะ นะครับ ก็ ข้อแตกต่างจริงๆก็คง มีอย่างที่ท่านเห็น ขอขอบพระคุณท่านที่กรุณาติดตามชมนะครับหากท่านชอบ รบกวนกดไลค์กดแชร์ชวนเพื่อนมาดูนะฮะหรือท่านอยากจะสั่งซื้อ โทรมาคุยกับผมได้นะฮะ 085-259-9449 นะเบอร์โทรศัพท์ออฟฟิศเดี๋ยวไลน์ผมจะทิ้งเอาไว้ ในคลิปอยู่แล้วนะครับ สำหรับวันนี้ขอกราบขอบคุณ ลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ